มาถึงแล้ว พญาสัตตนาคราชนะครับ แลนด์มาร์ค ของจังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป
ไหว้ขอพร
สัมผัสบรรยากาศริมโขงนะครับ เดี๋ยวต้องหาที่ จอดรถซะก่อน
เราจะไปไหว้ขอพรกันนะคะ
ขอพรขอลูก
<laughs>
เอาไปสิออกก็ออกเด้อวันนี้เดี๋ยว
รถเยอะนะคะ ไม่มีที่จอดเลย
หาที่จอดได้ก่อน
เราจะไปจอดที่ไหนกันดี รถเยอะมากเลยนะคะ
ตอนนี้คือมาแวะปั๊มนะครับเพื่อนๆดูครับ ขนุน มันเกิดอยู่ตรงโคนต้นเลยครับเยอะมาก แต่ลำต้นด้านบนโดนตัดนะครับ เยอะจริงๆครับ มันออกรอบโคนต้นเลยนะครับเนี่ย ขนุน โคตรดกเลยนะ
เอ้ยดูกับว่าตรงนี้ที่ดินเดี๋ยวนี้ หอมขนาดเลย
มันอยู่ติดพื้นเลยนะครับ
มันน่าจะซุกนะ ลูกใดลูกนึงอาทิซุก ลูกนี้วะ หอมหอม
<laughs>
รถเด้อ
ตอนนี้ก็มาแวะปั๊มนะครับมาเข้าห้องน้ำครับพอดีก็ มาเจอต้นขนุน ก็อยู่ตรง หน้าห้องน้ำพอดีนะครับ นี่ครับนี่ห้องน้ำเก่านะครับ ด้านซ้ายก็เป็นห้องน้ำใหม่ นี่ก็อเมซอนเลยครับ นี่ครับขนุน เยอะมากครับดก ดกจริงๆครับต้นนี้ลูกดกมาก คาเฟ่อเมซอนนะครับ ริมฝั่งโขง นี่ครับพาแม่บ้านมาเข้าห้องน้ำก่อนที่เราจะไป พญาสัตตนาคราชนะครับ โอเคครับผม นักท่องเที่ยวเยอะครับวันนี้ รถเยอะ คือจอดอยู่ริมฝั่งโขงนี่คือรถ เต็มริมฝั่งโขงนะครับยาวไปถึงโน่นด้านหน้าเราก็เป็นพญาสัตตนาคราชนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปไหว้แล้วก็ขอพรอยู่ที่นู่นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ พาเพื่อนๆมา เดินเล่นริมฝั่งโขงก่อนนะครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ โอ้โหเหลืองอลามเลยครับต้นคูณ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ของ นครพนมนะครับริมฝั่งโขง
มีเรือนำเที่ยวด้วยนะ
ไป ลงเรือ
มีเรือนำเที่ยวด้วย
นี่ครับประเทศเพื่อนบ้านเราครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ภูเขานี่ สลับซับซ้อนมากครับสวยงามนะครับอยู่ที่ฝั่งลาวนะครับภูเขา เหลืองอลามต้นคูณ <laughs> ใส่เสื้อสีเหลือง เหมือนกับต้นคูณเลยครับ แม่บ้านเราใส่เสื้อสีเหลืองเหมือนต้นคูณเลย สวยงามมากครับไปครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดิน เล่นริมฝั่งโขงกันครับ อยู่ริมฝั่งโขงนี่ก็นี่ครับ ก็มีพี่ๆนักตกปลานะครับ มาตกปลาริมฝั่งโขงเลยนะครับ
นครริมของอันพองผุด เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สุด ห
คุณลุงเขาก็มาร้องเพลงเพื่อหาเงินรักษาเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ
ูอยู่มองเหียงกัน
ก็ ม
หนึ่งคือนัก
ีคนใจบุญนะครับก็บริจาค
พระธาตุพนมอันเอกองค์
แล้วแต่ ท่านที่ผ่านไปผ่านมาจะบริจาคนะครับ
สองคือสะพานข้ามโขง
10-20 บาทได้ครับผม
ที่สวยจับใจ สามคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง
โอเคครับ
บังเขาคดโค้งแขวงคำมวลงามหลา
แถวแถวพญาสัตตนาคราชนะครับ
ย
ร้านอาหารโรงแรมก็เยอะมากๆเลยนะครับ
ทางฝั่งลาว มองเห็นชัดเจน
ถึงแล้วนะครับพญาสัตตนาคราชครับ โรงแรมนะครับโรงแรม โรงแรมแลนด์มาร์ค นครพนมโฮเทลนะครับ สวยงามมากๆครับโรงแรมนี้ นี่นะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ แลนด์มาร์ค พญาสัตตนาคราชนะครับ ก็ตั้งอยู่บนแท่นแปดเหลี่ยมนะครับกว้าง6เมตร สูง15เมตรนะครับทำจากทองเหลืองนะครับ ทำจากทองเหลือง 9,000 กิโลนะครับ สวยงามมากๆครับเพื่อนๆ พ่นน้ำได้ด้วย เดี๋ยวไป บูชาดอกไม้นะครับ ทำบุญกัน บูชาดอกไม้นะครับเดี๋ยวไป ขอพร พญาสัตตนาคราชนะครับ คนเยอะมากๆนะครับช่วงเย็น อากาศดีนะครับอากาศไม่ร้อนนะครับ ลมพัดเอื่อยๆครับ นี่ครับ นี่นะครับพญาสัตตนาคราชนะครับ สวยงามมากๆ วันนี้ก็ตรงกับวันพระด้วยนะครับ เดี๋ยวไป ขอพรเลยนะครับ สวยงามครับผม พ่นน้ำด้วย โอ้โหมีละอองน้ำปลิวมากับลมนะครับ เย็นๆเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปไหว้ขอพรก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ ประชาชนมากราบไหว้ขอพรเยอะมากครับ
แม่มานี่
ตอนนี้ก็ไหว้ขอพรนะครับ ก็ คนเยอะมากๆครับ เรียบร้อยนะครับ พอดีวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับมีถนนคนเดินนะครับ ตลาดนัดถนนคนเดินนะครับอยู่ริมฝั่งโขงเลยครับ
ใครอยากเสียงโชค
นี่ครับถ้าใคร เป็นสายนักเสี่ยงโชคนะครับ พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่เยอะครับ เรือล่องโขงเทศบาลเมืองนครพนมนะครับ นี่นะครับถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะล่องเรือนะครับ ล่องเรือไปด้วยแล้วก็ทานอาหารเย็นไปด้วยนะครับ นี่ครับเรือ3ลำใหญ่ๆเลยครับเรือใหญ่ๆ3ลำเลย
จะไปย่างเลย
ล่องเรือทานอาหารค่ำนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็เป็น นี่ครับ ตลาดนัดนะครับถนนคนเดินนะครับ ก่อนเข้าถนนคนเดินนะครับก็จะมีอสม.นะครับวัดอุณหภูมิล้างมือ เดี๋ยวเดินไปจุดสุดนู่นเลยครับ ไปหาของกินกันว่าเราจะกินอะไรดี คืออาหารมีให้เลือกเยอะมากนะครับคือ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดี โคขุนพลยังคำนะครับ มีคนต่อคิวเยอะครับ คือร้านค้าคือเยอะมากๆนะครับวันนี้ วันอาทิตย์ นี่ก็เป็น ขนมไทยนะครับ คนขายก็ใส่ชุดไทยด้วยนะครับ
เดี๋ยวเขามาถ่ายไกล
ร้านนี้ขายดีมากครับ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับขนม โอเคครับเดี๋ยวเดินเล่นต่อครับ เดี๋ยวแวะซื้อนี่ครับโคขุนปิ้งเตาถ่าน
ไม้ละ10 บาท
โคขุน เดี๋ยวจะหาซื้อกับข้าวแล้วก็ค่อยไปนั่งกินอยู่ที่ริมโขงกันนะครับ คนเยอะมากครับ ตอนนี้เราก็ได้หนึ่งเมนูแล้วนะ โคขุน นี่ครับแม่บ้านถือให้ดูแล้ว ได้หนึ่งอย่างแล้ว หอนาฬิกานะครับ ตอนนี้ก็อยู่สามแยกนะครับ สามแยกของถนนคนเดิน เตี๋ยวเต็มโต๊ะนะครับณถนนคนเดิน เป็นร้านอาหารนะครับ นี่ครับ พวกจาน ญี่ปุ่น ถ้วย เยอะแยะมากครับ กินลมชมวิวลานนครพนมลานชมวิวนะครับ <laughs> ถนนคนเดินอยู่ติดกับริมโขงเลยนะครับนี่ก็มีน้องๆนักดนตรีนะครับมาเล่นดนตรีเปิดหมวก แม่บ้านของเรานะครับ ชอบถ่ายรูปนะครับแม่บ้านของเรา โอเค สวยงามมากนะครับ เป็นจุดที่วัยรุ่นชอบมาถ่ายรูปนะครับแถวนี้ พร้อมกับชมวิว ริมโขงแบบนี้เลยครับ ร้านอาหารริมโขงนะครับ ชิลกับวิว
เมี่ยงคำเอาไหม
เอาเลย
อันนี้ต้องกินเมี่ยงคำ
มาแต่ละครั้งก็ผมก็แวะซื้อตลอดนะครับเมี่ยงคำนะครับชุดละ50 บาท รับชุดหนึ่งนะครับเมี่ยงคำ
ไม่แพ้เพราะชนะ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชิม
ธรรมดากฎเกณฑ์
อร่อยนะครับร้านนี้อร่อย
เรานั้นเป็นผู้เล่น
โอเคได้แล้ว
ราคา10 บาทนะคะ
ยอมรับความเป็นจริง
ไปครับหาซื้อกับข้าวต่อ
ไม่ต้องการฝื
เพิ่งได้2 อย่างเอง
น ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการหยุดฝืนคืนรักเธอกลับไป เจ็บนี้ไม่โทษใคร
คุณยายเอา
ในเมื่อฉันเลือกเธอ
เดี๋ยวเอาผักให้เพิ่ม
รู้ว่าต้องตัดใจ
ใบทองหลาง
ฮะ
ใบทองหลาง
ใบทองหลาง
ทรมา
ห่อเมี่ยงคำนะคะ
น เขาคือปัจจุบันส่วนฉัน
คือเมื่อกี้นี่เดินไปแล้วนะครับแต่เดินวกกลับมาคุณยายแกเรียกให้มาเอาใบเมื่อกี้
ใบทองหลาง
ใบทองหลาง เดี๋ยวไปกิน
ไปห่อเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำกันครับ เดี๋ยวซื้อแซลมอนดองไปกินกับส้มตำครับ
อันนี้เล็ก60อันนี้ก็เล็ก60เหมือนกันเหรอคะ เอาทั้งสอง รวมก็ได้ รวม100เขารวมก็ได้ค่ะ100
แซลมอนดองกับกุ้งดองนะครับ เนี่ยไข่หมึกนะครับไข่หมึกทอด เล็ก60ใหญ่100นะครับก็เลยเอารวมกันเลยนะครับ2อย่าง100 บาท
อะไรเอาปีกหรือน่องเอาน่องเหรอ
แล้วแต่เอาเลย ได้อีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับข้าวหมกไก่ ได้ร้านแล้วนะครับที่เราจะนั่งกินข้าวเย็นนี้ ร้านนี้ผมมากินก็2 ครั้ง3 ครั้งแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะนั่งกินตรงนี้แล้วครับ ได้มาแล้วนะครับส้มตำ วันนี้มีนี่ครับข้าวหมกไก่ แล้วก็ นี่จะเป็นโคขุนนะครับ ไม้ละ10 บาทโคขุนโพนยางคำแล้วก็ แซลมอนดองน้ำปลาแล้วก็กุ้งนะครับ นี่ก็เป็นตำทะเล มาครับเพื่อนๆมากินด้วยกันครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านกินก่อนว่าเป็นยังไง แซ่บหลายจนว่าบอกครับ ครับกินส้มตำด้วย มาครับ เดี๋ยวชิมข้าวหมกไก่นะครับ นี่ครับ อร่อยครับข้าวหมกไก่ ต่อไปก็นี่ครับ ตำทะเลนะครับ ไปครับ อร่อยเหมือนเดิมร้านนี้ นี่ โคขุนโพนยางคำนะครับ เนื้อย่างโคขุน มาครับเพื่อนๆกินข้าวครับ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับทุกคนครับ แม่บ้านหิวข้าวแล้ว
นั่นเลยCH ให้
เดี๋ยวจะชิมกุ้งดองน้ำปลานะครับ กุ้งดองซีอิ๊ว โอ้โหมีลูกโดดด้วย อ๋อ นี่นะครับกุ้งดองซีอิ๊วนะครับ อร่อยมากๆครับ นี่ครับต่อไปเราจะชิมตัวนี้นะครับ แซลมอน เอาแบบเต็มๆคำเลยนะครับ ใส่ทุกอย่างที่เขาเตรียมมาให้ นี่ครับแซลมอน ไปครับ แซ่บอลีเดอร์ พี่น้อง นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วครับหลังจากที่เราทานอิ่มแล้ว ไม่เหลือสักอย่าง อร่อยมากๆครับอาหารวันนี้ บรรยากาศยามค่ำนะครับ ก่อนกลับนะครับก่อนกลับก็แวะ ซื้อไอติม กินของคาวแล้วก็ตบตูดด้วยของหวานนะครับ ไอติมนะครับก่อนกลับบ้าน ตอนนี้ก็มานั่งกินไอติมต่ออยู่ริมโขงนะครับ ด้านโน้นก็เป็นพญาสัตตนาคราชนะครับ ยามค่ำคืนสวยงามมากครับ กินไอติมกันครับเพื่อนๆ ไอติมชาโคนะสีดำ กินของข้าวแล้วก็ตบตูดด้วยของหวาน มาครับ เป็นยัง โอ้ เหนียวใช่ไหม พญานาคตอนคืนนะครับตอนค่ำสวยงามมากครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างล่างเลยครับ อยู่ข้างล่าง ตรง ที่น้ำพุนะครับที่น้ำพุพ่นออกมาจากพญานาคนะครับอยู่ตรงนี้เลย แม่บ้านเราอยู่ข้างบน นี่ครับสวยงามมากๆครับ
นี่ไงริมโขงฝั่งนี้ฝั่งลาว ฝั่งนี้ฝั่งลาว เก่งแล้วเมื่อกี้บอกแล้วเขาจะให้ตาดูแล้วตอนมา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนอีกเราจะ เก็บบรรยากาศที่เราไปเที่ยวมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ โอ้ขาวเลย ไฟส่อง โอเคเสร็จเรียบร้อย